สวัสดีครับชาวโลก สิ่งที่คุณเห็นอยู่นี้คือการขัดซักพรม ซึ่งเครื่องมือที่สำคัญก็คือเครื่องขัดและก็เครื่องดูดตามที่ได้เห็นนี้เลยนะครับ ในการขัดซักพรมจะต้องใช้อย่างน้อย 2 คน ถ้าเกิดเราใช้คนเดียวในการขัดจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากมากนะครับ โดยเจ้าเครื่องขัดจะมีตัวปล่อยน้ำอยู่ เวลาเราขัดไปเราก็ปล่อยน้ำไปเรื่อยๆ ความสกปรกมันก็จะตกลงไปในพรม ซึ่งถ้าเราไม่รีบดูดความสกปรกออกไป มันก็จะเกาะกลับไปที่พรมเหมือนเดิม เจ้าเครื่องขัดอันนี้มีแปรงขัดอยู่หลายแบบ ซึ่งตอนนี้เราใช้แปรงขัดสีดำเอาไว้ขัดพรมนะครับ เมื่อขัดไปเรื่อยๆ คนดูดก็จะต้องรีบดูดตาม สิ่งสกปรกก็จะออกมาตามเจ้าเครื่องดูดตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ดำปิ๊ดปี๋เลยใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นคนหนึ่งขัดอีกคนหนึ่งก็ดูด ทีนี้เราก็ยังมีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือพัดลมนั่นเอง พัดลมก็เป่าให้แห้ง เท่านี้การขัดก็จะสมบูรณ์แบบแล้ว มาดูพรมตรงนี้นิดนึงนะครับ พรมตรงนี้เป็นแบบที่ถอดได้ จะเห็นว่าถ้าเกิดมันดำมากๆ เราก็ถอดออกไปซักเป็นจุดๆได้เลย แต่การขัดจะค่อนข้างเร็วกว่ามากนะครับ โอเค จบแล้ว และนี่ก็คือวิธีที่มืออาชีพเขาทำการขัดซักพรมกัน ซึ่งมันก็จะมีอีกหลายเทคนิคนะครับ แต่วิธีนี้จะเป็นอะไรที่นิยมมากที่สุดเลย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ประหยัดแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดเลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจ และผมจะมีคลิปใหม่มาเรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับชาวโลก บ๊ายบาย